อย่างลงมั่นจริงๆ <laughs> อย่างนี้อริยบุคคล เป็นว่าที่กันแล้วเนี่ย นะ นะ และพระเจ้าบอกว่าถ้าใคร่ครวญธรรม ตามกาละอันควร เนี่ยเราทรงจำได้อย่างเนี้ยแม่นยำเปี้ยเลย แล้วในเวลาใกล้จะตาย นะได้ใคร่ครวญธรรมะโดยกาละอันควรคือช่วงใกล้ตาย ผู้ที่ยังละสังโยชน์ห้าไม่ได้ก็จะละได้ ผู้ที่ละสังโยชน์ห้าได้แล้วก็จะได้เป็นอรหันต์นะ ละสังโยชน์ห้าสังโยชน์มี10ละได้5ครึ่งหนึ่ง นะเป็นอริยคนอย่างน้อยขั้นที่3นะ ก็จะเกิดอีกคราวเดียวแล้ว หลังจากกายแตกทำลายในภพใหม่ที่เกิด ซึ่งเป็นเทวโลกก็จะปรินิพพาน นะ ก็คุ้มแน่นอนนะ ไม่เสียแรงความเพียรที่ได้ ทรงจำนะ สั่งสมสุตตะมาได้ผลแน่ พระเจ้าพูดผิดไม่ได้นะ ดังนั้นถ้าท่านพูดแล้ว คำไหนต้องคำนั้นเป๊ะ นี่เป็นคุณสมบัติของพระเจ้าอย่างหนึ่ง นะคำของท่านเนี่ยผิดไม่ได้นะ เพราะท่านกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวคละคำเป็นอากาลิโก นะ คำของท่านใช้ได้ตลอดนะ สิ่งที่เราท่องมาคืออิทัปปัจจยตาและปฏิจจสุบาทเนี่ยก็เรียกว่าอีกอย่างว่าเป็น อริยญายธรรมนะ คือธรรมะที่ทำให้คนเป็นอริยะขึ้นมานะ อันนี้ก็สุดยอดแล้วเนี่ย เป็นธรรมะเพื่อการตรัสรู้นะ ในช่วงที่เราใกล้ตายเนี่ยอินทรีย์จะแก่กล้า นะ ก็สัตว์จะบรรลุธรรมได้ นะ ถ้า ได้ฟัง จากตถาคตหรือจากสาวกตถาคตหรือว่า ใคร่ครวญด้วยตนเอง แต่นี้จะใคร่ครวญได้โยมก็ต้องทรงจำได้ นะให้แม่นให้คล่องปาก นะก็พูดด้วยวาจาอย่างนี้แล้วก็ให้ขึ้นใจ นะ ขึ้นใจนึกในใจนึกได้ตลอด แล้วก็แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น นะ คือทำความเข้าใจนะ เพราะ มีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเนี่ยต้องเข้าใจอ๋อ สลายตนะก็คืออายตนะเนี่ยภายในหกภายนอกหกเนี่ย ถ้ากระทบกันก็เป็นผัสสะสัมผัสขึ้นมา ทุกคนมีอายตนะหมด นะ เมื่อตากระทบรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นก็ผัสสะทางตาหูจมูกก็เกิดขึ้นนะลิ้นกายใจ ผัสสะเกิดแล้ว เราก็จะเกิดความ พอใจไม่พอใจหรือเฉยๆเวทนาเกิดขึ้นละ นะผัสสะ เป็น เหตุ ให้เกิดเวทนา นะ การที่เรา เอาธรรมะของพระองค์ มาสังเกต อยู่ตลอดเวลาในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เป็นการที่ธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ นะ เมื่อธรรมทั้งหลายเนี่ยทนต่อการเพ่งพิสูจน์เนี่ย เราจะเห็นจริงตามนั้นว่าอ่านเนี้ยจริงจริงจริง ฉันทะความพอใจก็เกิดขึ้นว่าโอ้พระเจ้าพูดมา 2,000 กว่าปีไม่มีผิดเลย เกิดเวทนาปุ๊บ พอใจปุ๊บเกิดความอยากขึ้นมานะ เห็นนะสลายตนะมาผัสสะมาเวทนามาตัณหาตรงจริงหมดเลยใช่ไหม ตรวจกลางๆสายนี้บ่อยๆก็ได้ จากนั้นก็ค่อยไล่ลงไปไล่ขึ้น ตรวจไปเรื่อยๆนะ เนี่ยแล้ว คอยให้ อย่าปล่อยให้จิตเนี่ยมันเพลินไปกับอารมณ์ เรารับรู้อารมณ์ใดมาปุ๊บรีบวาง คอยมีสติระลึกได้ดึงกลับมา ให้อยู่กับกายไว้ พระศาสดาบอกให้เราตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ นะ กายคตาสติ ลมหายใจก็เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เราวางจิตอยู่กับลมหายใจก็ชื่อว่ามีจิตอยู่กับกาย เป็นกายคตาสติเหมือนกัน ถ้าจิตมันเคลื่อนออกจากกายไปปุ๊บนี่ให้รู้ตัว พระเจ้าบอกว่าอย่าปล่อยให้จิตมีสัญโยคะ ก็คืออย่าปล่อยให้จิตเนี่ยมันผูกกับอารมณ์นะเพราะอำนาจของความเพลิน นั้นบางทีเรานั่งอยู่เนี่ยเราก็คิดถึงอดีตถึงอนาคตบ้างคิดถึงที่บ้านที่ทำงานคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ จิตจะแกว่งไปแกว่งมาตลอดเวลาเลย มีการเปลี่ยนแปลงมีการเกิดดับอยู่ตลอด รับรู้ระวางแล้วก็เอากลับมาที่กาย หลุดไปรู้ รีบละนันทิ ละความเพลินซะอย่าปล่อยให้จิตผูกไปแล้วก็ดึงกลับมา ลักษณะการทำอย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นการสังวรสำรวมอินทรีย์ สำรวมจิต อยู่ที่กายไว้ กายเราพระเจ้าบอกให้รักษาไว้ รักษาไว้ด้วยการเอาจิตมาตั้งอยู่ที่นี้ จิตอยู่ตรงไหนตรงนั้นก็เกิดจิตออกไปจากที่นั่นที่นั่นก็ดับ นั้นถ้าจิตออกจากกายกายจะไม่ได้รับการรักษา กายจะชำรุด นะ นั้นคนที่คิดมากฟุ้งซ่านจะเห็นว่า กายเสื่อมโทรมไว วิธีแก้คือเอาจิตมาอยู่ที่กาย พระศาสดา อุปมาเปรียบเหมือนเต่าหดหัวแขนขาไว้ในกระดองนะ ภิกขุพึงตั้งมโนวิตกไว้ในกระดองคืออารมณ์การภาวนาฉะนั้น มารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ นะ และการที่เราสังวรสำรวมอินทรีย์เนี่ยผู้เจ้าเรียกอย่างว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ซึ่งเป็นคำเดียวที่พระเจ้าทิ้งไว้ก่อนปรินิพพานเป็นคำสุดท้าย ว่าอย่าประมาท นะ ไม่ประมาทคืออะไร นะผู้ประมาทก็คือผู้ที่ปล่อยให้จิตเพลินไปกับอารมณ์ ผู้ไม่ประมาทก็คือผู้ที่ สำรวมอินทรีย์ นะ นั้นพอเราสำรวมอินทรีย์ปุ๊บเนี่ย ชื่อว่าเราไม่ประมาทละ อย่างนี้ เนี่ย นั้นพยายามฝึกอยู่อย่างเนี้ยเราทำอย่างนี้ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ก็จะเกิดอุปนิสัย ความเคยชิน นะ เคยชินว่า เรากำลังละ การสร้างภพของจิต เพราะว่าขณะที่เราคิดนึกเนี่ยพระเจ้าบอกเป็นภพแล้วนะ ภพแปลว่าที่ตั้งของจิตที่จิตไปตั้งอาศัย นะ มันตั้งอยู่ในกายนี้ก็เป็นภพไปตั้งอยู่ตรงไหนก็เป็นภพหมด แต่ทำภพให้เหลือน้อยที่สุดคือเอามาตั้งที่นี่ ภวะตัณหา ตัณหาคือความอยากภวะคือภพ ความอยากในการสร้างภพ ดังนั้นจิตสร้างภพตรงนี้ไม่พอ ไปนึกไปคิดไปรู้สึก นะสร้างอยู่ตลอด ดังนั้นเราอยู่นั่งอยู่ตรงนี้เราก็นึกคิดเรื่องนั่นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเลย นะ <coughs> ไม่หยุด เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ นี่เป็นกระบวนการทำงานของจิต และเราก็จะรู้จักว่าอ๋อตัวเราเนี่ยมีกี่ชนิดกี่ธาตุที่เรายึดถือ นั้นเวลาเรายึดเนี่ยว่าเราเนี่ยอะไรเป็นเราอ๋อนี่แขนเรามือเราลูกตาเราจมูกเรา ไม่ใช่แค่นี้นะก้อนกายทั้งกายเนี่ยนี่เรา แล้วใจของเราไหม ใจเรายึดไหม ยึดอีกอะว่าใจฉันใจฉันเป็นอย่างนี้ใจเธอเป็นยังไงใช่ไหม เราก็ยึดใจอีก ยึดใจ กับกายสองแล้วใช่ไหม เวลาสุขมาโยมบอกโยมสุขไหม เวลาเพื่อนทุกข์มาบอกทุกข์ของเพื่อนใช่ไหม ไม่ใช่ทุกข์ฉันนะโยมก็ไม่ทุกข์แต่เพื่อนทุกข์ ดังนั้นความรู้สึกสุขทุกข์เราก็ยึดอีกใช่ไหมว่าของฉัน อาการอย่างนี้อาการความรู้สึกเนี้ยคือของฉัน เนี่ยสามอย่าง